ไอ้พี่แป๊ะ พี่เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำกับลูกสะใภ้ฉัน
อ๋อฉัน เข้าไปช่วยซ่อมก๊อกน้ำ
ซ่อมก๊อกน้ำอย่างนั้นเหรอฮะ ทำไมบนตัวลูกสะใภ้ฉันถึงมีแต่รอยดูดเต็มไปหมด พี่จะบอกไม่บอก ไม่บอกฉันจะแจ้งความเดี๋ยวนี้ พี่แป๊ะ
อ้าว มากันแล้วเหรอ
พี่มาทำอะไรในห้องลูกสะใภ้ฉันอ่ะ
อ๋อ พอดีไอ้ป้อมมันบอกว่าลูกไม่สบายข้าก็เลยมาดู
นี่ ต้องมาดูถึงในห้องเลยเหรอ พิมพ์ แกทำไมแต่งตัวอย่างนี้วะ
อ๋อ เมื่อกี้ฉันอาบน้ำมาจ้ะ ก็เลยฝากให้ลุงแปะแกมาช่วยดูลูกให้
ใช่
เออพ่อแม่ไหนบอกไปช่วยงานที่วัดไง
ไอ้ป๊อปมาก็ดีละ เองให้พี่แป๊ะมาช่วยดูลูกแทนเองเหรอวะ
ก็ใช่ดิแม่ผมทำงานไงก็เลยให้ลุงเป๊ะเนี่ยช่วยดูหลานแทนให้
ใช่เห็นไหมงั้น ข้าไปก่อนละพอดีมีธุระ
นี่น้องพิมพ์เป็นผู้หญิงอ่ะมันไม่สมควรแต่งตัวแบบเนี้ยต่อหน้าผู้ชายเข้าใจไหมฮะ แล้วนี่ดูสิปล่อยให้ผู้ชายมันเข้ามาในห้องนอนได้ยังไงอ่ะ ไว้หน้าลูกชายฉันบ้าง
แม่ครับ แม่อย่าไปว่าพิมพ์เลยครับ แม่จะมาหาหลานใช่ป่ะ อ่ะ คือผมทำงานมาเหนื่อยอ่ะผมจะไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวไปคุยด้วยนะ ไปพิมพ์ไปแต่งตัว
เอ้าไอ้นี่ เฮ้ย
พี่ว่ามันแปลกๆนะ ปกติพี่แป๊ะน่ะเอาแต่กินเหล้า ไม่เคยเอาการเอางาน แถมเวลาพี่ชวนมาบ้าน ก็ไม่เคยคิดจะมา แต่วันนี้ดันบอกว่ามาช่วยดูหลาน
ฉันก็ว่ามันแปลกๆ แต่ดูๆไป หลานเรา มันก็น่าคล้ายพี่แป๊ะเหมือนกันนะ หรือว่า
ลุง ผมว่าต่อไปอ่ะลุงคงมาหาเมียผมที่บ้านไม่ได้แล้วล่ะ พ่อกับแม่ผมสงสัยอ่ะ
เออข้าก็ว่างั้นแหละ จะทำไงดีอะทีเนี้ย
ก็ให้เมียผมไปหาลุงที่บ้านดิ
เอ้ยแบบนั้นไม่ได้นะ เมียข้าเอาตายเลย
วะ อ๋อ เดี๋ยวผมดูต้นทางให้
เออเอางั้นก็ได้
ไปเร็วๆรีบๆเข้าไปดิ
ไอ้พี่แป๊ะ ไอ้พี่ชั่ว พี่เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำกับลูกสะใภ้ฉัน
เอ๊ะเล่หญิงนี่ มันไม่ใช่อย่างที่แกสองคนคิดนะคือ
เห็นคาตาขนาดเนี้ยยังจะอธิบายอะไรอีก พิมพ์ บอกความจริงแม่มา
เฮ้ย
อ๋อฉัน เข้าไปช่วยซ่อมก๊อกน้ำ
ซ่อมก๊อกน้ำอย่างนั้นเหรอฮะ ทำไมบนตัวลูกสะใภ้ฉันถึงมีแต่รอยดูดเต็มไปหมด พี่จะบอกไม่บอก ไม่บอกฉันจะแจ้งความเดี๋ยวนี้
เฮ้ยข้าเป็นพี่เองนะเว้ยเฮ้ย เชื่อกันบ้างดิ
เชื่อเหรอฮะ ไม่บอกใช่ไหม ได้ หญิง ไปตามเมียพี่แป๊ะมา
จ้ะ
เฮ้ยอย่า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  ข้ายอมรับก็ได้แต่คือ ไอ้ป๊อป ออกมาเลย ป๊อป ไหนเอ็งบอกเอ็งจะดูต้นทางไง
ไอ้ป๊อป นี่เองรู้เห็นเป็นใจด้วยเหรอ
คือ เออ ที่ที่ผมทำไป เพราะว่า ผมต้องการยาครับพ่อ ลุง คือฉันสองคนเซียนมากเลยอะ ครั้งนี้ขอตีไปก่อนได้ปะ
เฮ้ยของซื้อของขายยังมาติดได้ไง นี่ ถ้าไม่มีตังค์อ่ะเลิกไปเลยป่ะเดี๋ยวพ่อแม่เองรู้เนี่ยจะซวยเอา
โหลุงขอร้องอะช่วยฉันหน่อยเถอะเดี๋ยวฉันสองคนเนี่ยจะหามาให้
นี่ ไปหาตังค์มาก่อนไป
โหลุงถ้าฉันหาได้เนี่ยฉันจะมาขอร้องลุงเหรอ งั้นเอางี้ไหมอ่ะ ฉันจะให้ลุงเนี่ย นอนกับเมียฉันเพื่อแลกกับยาโอเคปะ
เฮ้ยมันจะดีเหรอ แล้ว เมียเองมันจะยอมเหรอ
พี่ว่าไง
แล้วแต่พี่อะ
เห็นไหมเมียผมยอมแล้วลุงนะ นะนะ
เออเอาก็ได้นี่ เองดูต้นทางดีๆนะถ้าเมียข้ากลับมาส่งซิกให้ด้วยแล้วก็ ถ้าเสร็จกิจแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอายามาให้
เฮ้ยคิดดู
ไป
โอ๊ยฉันจะบ้าตายไอ้ป๊อปไอ้พิมพ์ พวกแกสองคนน่ะติดยาจะไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีเลยหรือยังไง แม่เคยเตือนแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับของแบบนั้น พี่แปรนี่ก็อีกคน นี่มันหลานสะใภ้พี่เลยนะพี่ทำลงไปได้ยังไงอ่ะ พี่ยังมีจิตสำนึกของความเป็นคนอยู่ไหม โอ้ยฉันก็ว่าละทำไมหลานฉันอ่ะถึงหน้าตาเหมือนพี่
ฉันไม่รู้จะสรรหาคำพูดอะไรมาพูดกับพวกแก ฉันว่าพวกแกเนี่ย ควรได้รับการบำบัด ฉันจะแจ้งความ ให้พวกแกเนี่ยได้รับโทษ พวกแกจะได้ใช้เวลาทบทวนตัวเองในตาราง
พ่อ พ่อจะแจ้งความจับลูกตัวเองเลยเหรอคือผมขอโทษนะพ่อ
นั่นสิเลศแกแกอย่าแจ้งความเลยนะคือฉันก็อายุปูนนี้แล้วอะถ้าเกิดถูกจับไปอะ มีหวังได้แก่ตายในคุกแน่เลยอะ
พี่นั่นแหละตัวดี อายุปูนนี้แล้วแต่กลับไม่มีความคิด มอมเมาเยาวชน เห็นผิดเป็นถูก สมควรแล้วล่ะ ที่ได้ไปอยู่ในคุกตอนแก่เนี่ย
แม่ แม่ช่วยผมด้วยคือแม่ช่วยคุยกับพ่อหน่อยดิคือผมไม่อยากติดคุกกับแม่
ป๊อปไม่มีแม่คนไหนอ่ะอยากให้ลูกตัวเองติดคุกหรอกนะแต่ความรักกับความผิดอ่ะมันคนละส่วนกันนะลูก ป๊อปแม่รักแกนะ แม่ถึงอยากให้แกเข้าไปบำบัด ส่วนหลานฉันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกใครหรือฉันกับพ่อแกก็จะดูแลมันเอง
โอ้แม่